อ้าวต่อไปเป็นรายการนั่งสามล้อ เป็นไงเย้พลขับเราใจดีเว้ย <laughs> ไปเลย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  ไปแล้วชุลมุนวุ่นวายออกจากพระราชวังเราก็นั่งรถ ซิโล
โล
ซิโล
ซิโลเฮ
ซิโลเว
ซิโลเฮ
ซิโลเว ซิโลเวเมืองเว เวเออเมืองเว
ซิโลเฮ
อ้าวขบวนรถ ซิโล เมืองเว เฮ้ฮัลโหล บ๊ายบาย ฝนก็ตก
เอาแซงหมดเลยอ่ะ
ไปเร็วไปเร็วไป
มามาแล้วมาแล้วแถวแถว ยูเอส
สนุกสนานกัน ถ้าฝนไม่ตกจะสนุกกว่านี้นะเนี่ย อ้าวเลี้ยวอีกแล้ว จากพระราชวังไปร้านอาหาร ก็เริ่มเปิดไฟสวยๆแล้ว เสียงแตรรถก็จะเป็นธรรมดา ของที่นี่ ร่มรื่นดี ต้นไม้ ร้านขายของ ซิโร่จากพระราชวังมาส่งที่ร้านอาหาร ร่มรื่นมาก โอ้
ยางเบอร์ป่ะยางเบอร์
ยาเบอร์
ยางเบอร์ยางเบอร์
ยามเบอร์ ยางเบอร์ยางเบอร์
โรตีละโรตีอ่ะ
เออ อ่าลอดประตู โอ้มีว่าว โว้ ว้าวโอ้ยร่มรื่นจริงๆ ที่นี่ก็มืออาชีพทั้งสามล้อทั้งคน ทั้งมอเตอร์ไซค์ โอ้ หูยนั่งรอบเมืองเลยนะเนี่ย โอ้ มาในเมืองเลยอ่ะ ว้าวว้าวว้าวไม่มีชนกันครับ ดูอ้อยดูอ้อย Xin chào. ไม่มีการชน มีแต่หวาดเสียว <laughs> ไม่ชนแต่หวาดเสียว <laughs> ไม่ชนกันเด็ดขาดแต่หวาดเสียว อ่าเราติดไฟแดงกันแล้ว อุ้ยแต่เทคนิคของเขาก็มีนะ โน่นเขาขึ้นฟุตบาทแล้วก็กลับออกมา ติดไฟแดงฉันก็จะต้องได้อยู่หน้าเห็นไหมไปแล้วไปแล้วดูดิ เซียนเซียนทั้งนั้นเลย ว้าว นี่ไฟแดงนะ เออ อัลโหล อัลโหล
Hello.
โอ้
Hello. Hello.
เพลินเลย รอบเมืองเลย เอ๊ะแซงไปแล้วแซงไปแล้วลูกพี่ แม่น้ำเฮือง
แม่แม่แม่แล้ว
เออ สะพานข้ามแม่น้ำเฮือง เฮือง
เรือเรือลาวเรือ
เฮือง เฮือง
Sông Hương.
ซองเฮือง
Sông Hương.
แม่น้ำซองเฮืองซองเฮือง
Huế sông Hương.
เวที่เมืองเวใช่ไหม
Huế sông Hương.
โอ้ยปั่นยาวเลยเนี่ย บ๊ายบาย วันนี้เราล่องเรือไม่ได้ทริปเรามาเจอ บุคคลสำคัญเขา เสีย
Anh nữa, anh nữa,
เอ อ
anh nữa. เอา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  เอาเอา
ก็เลยอดล่องเรือเลย เนื่องจากเขาต้องไว้อาลัยบุคคลสำคัญบ้านเขา เออ ไฟแดงอีกแล้วอีกหนึ่งกลุ่ม
แว่ Down down.
ดูวิธีการแทรก รถใหญ่เข้าไปเป็นต่อแถวเป็นคาราวาน ต้องแบบตัดสินใจเด็ดเดี่ยว การตัดสินใจต้องแบบสุดยอดมาก คนนั่งก็ระทึก คนขับก็เก่ง เอาเข้าไป เอาเห็นไหม
ไปแล้ว
ขนาดรถติดยังแซงออกมาได้เนี่ยนับถือนับถือ สุดยอด
จำได้
เขาจะมีทีมโน้น คนละสี คนละจุด เว้าวเว้าวเว้าว
โอ้ย my god เขากระพริบไฟใส่เรา
ต้นไม้สวยมาก ร่มรื่น บ๊ายบาย เขาน่าจะลดแต่ธงใหญ่เนาะ ธงนี้เขาไม่ได้ลดแต่ธงใหญ่เขาลดแล้วเขาก็ มัดธงไว้ด้วยครึ่งเสา มีตลาดนัดด้วย เจอไฟแดงอีกแล้ว อ้าวเจอไฟแดง แต่เลี้ยวซ้ายได้ โอเคบ๊ายบาย เจอแยกระทึกอีกแล้ว ตอนเย็นแหละ โอ้ตึกกำลังสร้างใหม่เยอะแยะเลย โอ้โรงแรมสวย ร้านกาแฟก็สวยนะติดกระจกรอบเลย เจริญมากตอนนี้ ไฟแดงอีกแล้วกองคาราวานละติดไฟแดงไฟแดงก็ฝ่าไฟแดงเฉยเลยเว้ย
บายบาย
อีกสองนาทีสามนาทีเขายังไปกันเลย
บายบาย
ไปเลยไปเลยลูกพี่
ไปแล้วไปแล้ว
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 ไปแล้วสวย
สวยสวย
ๆสวยโรงแรมสวยนะ hotel นะ
แบบไหน
แหลมนะ
แบบไหนเราดีนะนะ
อ่ะ
เอาละ
เวียดนาม สวยพอเปิดไฟแล้วสวยเนาะ อ่าตอนนี้เลี้ยวซ้าย โอ้ร้านกาแฟน่านั่งมากสวยมาก
นิดเดียวนิดเดียว
โอ้สวย ดูน่านั่ง ยายน้อย โอ้ย น่าเดินเนาะ บ่าวฝรั่ง ถึงแหล่งกินแหล่งเที่ยวแล้ว โอ้เสื้อ โอ้จัดโต๊ะแล้วจัดโต๊ะแล้ว อ้าวอ้าว อ้าว โอ้โห บาร์ แหล่งกินแหล่งช็อปแหล่งเที่ยว ถึงแล้วร้านอาหารมื้อเย็น